เองก็จะมีอำนาจตามกฎหมายหลายๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 และพระราชบัญญัติอาหาร
ผู้แทนนะคะของผู้บริโภคในการ
ประกาศนะคะ ผู้จัดการของตลาดนัดก็จามค่ะ พร้อมที่จะลงนาม
นะคะ วันนี้ก็มาเป็นตัวแทนของตลาดรอบเวียงนะคะ ซึ่งการมาในวันนี้นะคะก็ได้ความรู้อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่จะ
สารฟอร์มาลินมันก็บ่ได้ใส่เฉพาะของทะเลอย่างเดียวนะครับ มันก็ใส่
อาหารทะเลสดนะคะ แต่เราก็มีการเฝ้าระวังในส่วนของพ่อค้าเร่ที่เข้ามาขาย
เลือก MOU นะคะ ไปทางด้านขวามือของแต่ละท่านค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ริมทรัพย์และที่อยู่อาศัย 8. ด้านบริการสาธารณะ พลังงาน และสิ่งแวดล้อม 9.
ดีครับ เราได้รับงบประมาณแผ่นดิน คือจ่ายขาด เห็นไหมฮะ พี่น้องฝ่ายราชการ
เนี่ยดูเป็นค่ะ แต่ดูว่ามีสารฟอร์มาลินหรือเปล่านะคะ ดูไม่เป็นนะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้พบนะคะจากการ
การฟ้องก็คือ งบประมาณแผ่นดินทำท่อส่งน้ำเข้าไปในเขตนะครับ พอเข้ามาบริหารแล้วเป็นไงบ้าง 4 ปีเราก็ตัดสินใจได้ว่าเราจะให้ใครมาทำอะไร ถ้าเราได้รับ
นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะให้เราได้มีโอกาสนะคะ ได้พูดคุยกันแล้วก็ลงนามกันในวันนี้นะคะ ผ่านวิดีโอนะคะ
ติดด่วนจะมาถึงสถานที่พิธีลงนามประมาณ
9/42 ถนนเขลางนคร ตำบลหัวเวียง อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง หน่วยงานประจำจังหวัดลำปาง เป็นหน่วยงานที่ทำ
พบและมาเข้าใจถึงเจตนารมณ์ และพร้อมที่จะจับมือที่นะครับ เสร็จแล้วเขาทราบเขาก็มาหาเรา เราก็ดึงไกล่เกลี่ยจนได้เงินคืน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็นหน่วยที่ขับเคลื่อนที่จะดูแลปกป้องคุ้มครองผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับ
นโยบายต่อนายกเทศมนตรีนครลำปางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งทำข้อตกลงความร่วมมือ
นี่คือเวลาที่เราลงไปนะคะ ก็มีการสำรวจค่ะ อันนี้ก็คือผู้บริโภคนะคะ นะ ว่ามีความรู้ความเข้าใจ